อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าในแมป 99 คืนในป่าเขาจะมีการอัปเดตวันฮาโลวีนแบบนี้ไม่ได้การแล้วพวกเราเราจะต้องรีบไปจัดบ้าน
จัดบ้านอะไรกันพี่ฝน
จัดบ้านวันฮาโลวีนไง
แต่ว่าอีกตั้ง6 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนนี้ได้เวลาพอดีก่อนที่จะฮาโลวีนเราจะต้องรีบไปจัดบ้านก่อน
แล้วจะจัดที่ไหนล่ะ
ที่นี่ไงดูท่าทางน่าจะปลอดภัย
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดในการจัดงานเทศกาลวันฮาโลวีนก็คือพัมกิน
ทำกินเนี่ยนะแต่ว่าตอนนี้กลางคืนแล้วนะพี่ฝนนะ
กลางคืนก็ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาที่ไหนนี่ไงปัญหามาแล้ว
เดี๋ยวก่อนคุณกวางมาแล้วนี่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องมีชีวิตรอดเพื่อไปจัดบ้านวันฮาโลวีน
รอด้วย
รีบกลับมาเร็วเข้า
กลับมากันครบทุกคนแล้ว
ใช่กลับมากันครบทุกคนแล้วแต่ว่าตอนนี้รู้สึกหิวข้าวจังเลยเราอาจจะต้องปลูกผักเพิ่มแล้วก็ทำซุปแครอทด้วย
แต่เรายังไม่มีแปลงปลูกผักเลยนะพี่ฝน
ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนจะทำการครับแปลงปลูกผัก
ได้กี่แปลงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับอันนี้ก่อนนี่เขาเรียกว่าเข็มทิศ
นาฬิกาไม่ใช่เหรอ
<laughs> นาฬิกาเหรอ
นาฬิกา
ทรัพยากรไม่พอยังขาดไม้แล้วก็เหล็กเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตามหาของ
นี่ฉันเจอของเต็มเลยพี่ฝนนี่ไง
ขอบใจมากเลยนะคราวนี้ฉันก็จะสามารถเก็บข้าวของได้อย่างเยอะขึ้นแล้วแหละ
ที่สำคัญเลยตอนนี้พี่เอกกำลังตัดไม้ให้อยู่นะ
ตัดไม้แล้วก็อย่าลืมปลูกทดแทนด้วยแต่เดี๋ยวก่อนทุกคนฉันเจอชุดเกราะเดี๋ยวฉันจะนำกลับไปที่บ้านให้กับทุกคนก็แล้วกันนะ
ตอนนี้พี่ฝนต้องรีบกลับมาแล้วเพราะว่าอาหารขาดแคลน
อาหารขาดแคลนอาหารไม่พอเหรอ
อาหารไม่พอ
จริงด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องรีบกลับบ้านมิน่าล่ะรู้สึกหิวมากเลย
มาปลูกผักสักแปลงหนึ่งก่อนก็ได้
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะรีบกลับไปที่บ้านพลังงานใกล้จะลดหมดแล้วด้วย
ไม่ต้องวิ่งเดินมาเฉยๆก็ได้
เดินมาเฉยๆเราก็ไปถึงที่บ้านเราช้าไม่เป็นไรตอนนี้พี่ฝนกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่ไงดูดิพี่เอกตัดไม้มาเต็มเลย
ตัดไม้แล้วก็อย่าลืมปลูกทดแทนด้วยกลับมาถึงตอนนี้มีเหล็กแล้วมีไม้แล้วคราวนี้เราจะต้องครับหม้อต้มซุป
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนรีบๆหาอะไรกินก่อนดีกว่านะ
นี่ไงเมื่อกี้นี้เจอแครอทระหว่างทางครับหม้อต้มซุปแล้วก็นำไปวางเลย หลังจากนั้นก็จะต้องนำแครอทที่หามาไปวางไว้ในหม้อต้มซุป
ก็นำไปวางได้แล้วพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อน แครอทหายไปไหนอ่ะ
อยู่ตรงกองไฟ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่ไงจริงด้วยหาไม่เจอเมื่อกี้นี้เมื่อกี้พี่หวันจำได้ว่าหาแครอทมาตั้งเยอะหายไปไหนหมด
นี่ไงมีอยู่5หัวแครอทด้วยกัน
นี่ไงเจอแล้วคราวนี้เราก็จะมีอาหารกินเพราะฉะนั้นพี่ฝนขอหนึ่งชามก่อนก็แล้วกันดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยไหว
กินก่อนได้เลยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีแรงกันหมดแล้ว
นี่ไงกินเข้าไปแล้วอร่อยมากเลยซุปผัก
นี่ตอนนี้พี่เอกนำต้นไม้ทั้งหมดมาปลูกไว้หลังบ้าน
ปลูกไว้หลังบ้านดีจังเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องหาทรัพยากรมาเพิ่ม
แล้วพี่ฝนจะวิ่งไปไหนเนี่ย
มาที่แปลงปลูกผักมาดูว่าตอนนี้มีพัมกินเจริญงอกงามออกมาแล้วหรือยัง
น่าจะยังไม่มีนะเพิ่งเริ่มปลูกเอง
ใช่ พัมกินยังไม่มาแต่ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการ สร้างแปลงปลูกผักไว้เยอะๆเลย
แล้วจะสร้างไว้กี่แปลงกันแน่เนี่ย
สร้างไว้ให้หมดเลย
หมดเลยงั้นเหรอ
ใช่นี่ไงมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ข้างบนเจอกล่อง
เจอกล่องอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนรีบขึ้นมาเร็วเข้า
งั้นหมายความว่าเราอาจจะเจอขวานก็ได้นะ
บางทีอาจจะมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านั้นก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเปิดกล่องเลยก็แล้วกันจะเจออะไรบ้างนะ
เปิดเลยพี่ฝน
เปิดแล้ว นี่ไงพี่หวันเจอไดมอนด์
เจอไดมอนด์เดี๋ยวก่อน
เก็บไปแล้วแบบนี้สบายเลยพวกเรา
แล้วเจออะไรเพิ่มอีกอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเจออุปกรณ์สำหรับปกป้องแคมป์ไฟของเราก็ได้นะ
ถ้างั้นพวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
จริงด้วยรีบกลับไปที่บ้านกันเถอะและที่สำคัญตอนนี้ เรามีเพื่อนมาเพิ่มแล้วด้วย
มีเพื่อนมาเพิ่มเป็น2คนแต่ที่แน่ๆเลยพี่ฝนแปลงผักของพี่ฝนเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แปลงผักอย่างนั้นเหรอ
ใช่แปลงผักที่หน้าบ้านน่ะ
จริงด้วยป่านนี้พัมกินเขาน่าจะเจริญงอกงามดีแล้วล่ะมั้ง
พี่ฝนกำลังจะมืดนะรีบกลับมาก่อน
เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมพัมกินเขายังไม่ออกมาอีกนะนานชะมัดเลย
หรือว่าเราต้องเก็บผลผลิตไปก่อนนะ
เก็บผลผลิตอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
จริงด้วยเราอาจจะต้องเก็บแครอทแล้วก็ข้าวโพดไปก่อนไม่งั้นพัมกินเขาจะไม่งอกออกมา
เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ข้างหลัง
ไม่มี
ไม่มีที่ไหนกัน
พี่ฝนกำลังปลูกผักไม่มีใครมา
แน่ใจเหรอ
ใช่แน่ใจมากเลยไม่มีใครมา
แต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีคนมานะ
ใครจะมาตอนนี้ไม่มี
นี่ไงพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน <laughs> นั่นคุณแพ้นี่นาเรารีบกลับบ้านกันเร็วเข้า
พี่ฝนรีบไปก่อน
เขาโกรธใหญ่แล้วรีบกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนก็พาเพื่อนเข้ามาเต็มเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่แปลงผักบ้านพัมกินไม่ได้แล้วล่ะ
กลับมาก่อนพี่ฝนพรุ่งนี้เช้าค่อยไปใหม่
ใช่เราอาจจะต้องไปใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้านั่นไงเขาตามพี่ฝนมาแล้วจริงๆด้วย
ระวังนะเขาวิ่งเร็วมาก
นี่ไงหลบได้พอดี
เดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังจะกลับไปที่แคมป์ไฟนี่ไงมีพริกวิ่งเร็วด้วย
ดีนะเนี่ยที่พี่ฝนกลับมาที่แคมป์ไฟได้ก่อนนะ
ใช่ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
ฉันก็มาแล้วนี่ไงเขาหยุดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้วล่ะนะ
ต้องรอให้เช้าก่อนถึงจะออกไปได้
ใช่แล้วที่สำคัญนะตอนนี้พวกเรามีเพื่อนมาเพิ่มแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมีใครกำลังเดินมา
ฉันได้ยินเสียง เหมือนกับว่ามีรถม้าผ่านมาทางนี้เลยนะ
จริงเหรอ นี่ไง คุณพ่อคะนี่นาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราอยากจะจัดบ้านในธีมวันฮาโลวีนพอดีเพราะฉะนั้นพี่ฝนจะซื้อไฟไปเยอะๆเลยก็แล้วกันนะ
มีทั้งเสาไฟเก้าอี้โซฟาสวยงามเยอะแยะเลยนะครับ
จริงด้วยมีทั้งเก้าอี้ไม้แล้วก็โซฟาโซฟาสีแดงก็มีนี่นะ
รั้วก็มีนะครับผม
มีรั้วด้วยแต่ตังค์ไม่พอแล้วแฮะ
ตังค์ไม่พอแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อวันอื่นก็ได้
แต่เดี๋ยวก่อนมีใครซื้อเก้าอี้สีชมพูไปน่ะ
พี่เอกซื้อเก้าอี้สีชมพูไป2ตัว
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ดีจังเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้พวกเรามีอุปกรณ์สำหรับจัดบ้านแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นรีบกลับไปจัดที่บ้านกันดีกว่าพี่ฝน
จริงด้วยขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาซื้ออุปกรณ์สำหรับจัดบ้านใหม่ค่ะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมจะกลับมาใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะมาเร็วเข้าตื่นเต้นจะมัดเลยตอนนี้พวกเราจะได้จัดบ้านในทีมวันฮาโลวีนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้กำลังจะมืดแล้วพี่ฝน
ไม่ใช่ปัญหาหรอกหน้าเราสามารถวางอุปกรณ์ได้พี่ฝนอยากจะรู้จังเลยว่าเราจะไปวางไว้ที่บ้านฮาโลวีนของเราได้หรือเปล่า
นั่นแหละคือเรื่องที่พี่เอกกำลังจะมาบอก
เดี๋ยวก่อน เราออกไปวางไว้ข้างนอกไม่ได้เหรอ
เขาให้วางได้แค่ในแคมป์ไฟ
ได้แค่ที่แคมป์ไฟเหรอ
ใช่
เสียดายจังเลยแต่ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยววางไว้แถวๆนี้ก็แล้วกันวางไว้ที่แปลงผักดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกจะวางโซฟาไว้รอบๆกองไฟแล้วกันนะ
ได้เลยได้เลยนี่ไงวางเสาไฟไว้ที่แปลงผักผักจะได้เจริญงอกงามดีแล้วก็นี่ประตูทางเข้า
ประตูทางเข้าจะวางไว้ทางไหนล่ะพี่ฝน
ประตูทางเข้าบ้านก็จะวางไว้ทางนี้ไปที่บ้านวันฮาโลวีนดีกว่า
เข้าใจแล้วเป็นประตูที่ออกผ่านไปที่บ้านวันฮาโลวีนของเรา
แล้วก็จะมีรั้วด้วย
ซื้อรั้วมาด้วยเหรอ
ใช่ซื้อรั้วมาด้วยวางไว้ใกล้ๆกันตรงนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะซื้อมาทั้งหมดกี่รั้ว
ซื้อมาแค่2รั้วเพราะว่าตังค์ไม่พอ
งั้นต้องเก็บตังค์ใหม่แล้วล่ะ
ใช่เก็บตังค์ใหม่ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนมาหาเราอีกแล้ว
นี่คือใครเนี่ย
นี่คือคุณนกกีวี
คุณนกกีวีงั้นเหรอ
ใช่คุณนกกีวีน่ารักจังเลยเขามาเยี่ยมที่บ้านของเราแถมตอนนี้เรามีทั้งพริกมีทั้งพัมกินเรามีพร้อมทุกอย่าง แล้วที่สำคัญเราก็ช่วยเพื่อนมาได้ทุกคนแล้วด้วย
แล้วพี่ฝนจะไปจัดบ้านวันฮาโลวีนต่อหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วเราจะต้องไปจัดบ้านวันฮาโลวีนตอนนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะทำไมต้องพกพริกไปเยอะขนาดนั้นด้วย
จะได้วิ่งเร็ว
แล้วก็มีพัมกินอีกเต็มเลยนี่ไง
ใช่ pumpkin เราเก็บไว้ที่ชั้นแล้วก็เตรียมพร้อมไปสำหรับจัดบ้านแต่ก่อนอื่น
จะทำอะไรพี่ฝน
เราจะต้อง craft ที่ teleport
คราฟที่ teleport ไว้ทำไมอ่ะ
เราจะได้ไปที่บ้านได้แป๊บเดียวไปถึงเลย
ก็จริงอะนะ ถ้าใช้ที่ teleport ก็แป๊บเดียวถึงเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ มีที่ teleport แล้ววางไว้ใกล้ๆบ้านแบบนี้
คืนนี้คุณกวางจะมาหา
จริงด้วยคุณกวางก็จะมาเที่ยวบ้านเราในวันฮาโลวีนนี่นา
จะดีเหรอเนี่ย
นัดกันไว้
นัดกันไว้เนี่ยนะ
ใช่นัดกันไว้ในวันฮาโลวีนเขาจะมาหาเราไม่งั้นคุณแพ้เขาคงไม่มาหรอกเข้ามาในวันฮาโลวีนเท่านั้น
แต่คุณแพ้เนี่ยมาทุกวันเลย
จริงด้วย นี่ไงถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะวางเครื่อง teleport ไว้แถวๆนี้แต่ก่อนอื่น
พี่ฝนใจเย็นๆ
พี่ฝนจะต้องวิ่งหนีก่อน
เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าคุณหมาป่าจะวิ่งตามพี่ฝนอยู่นะ
ใช่นี่ไงวางไว้เรียบร้อยนี่ไงคุณกวางมาแล้วนัดกันไว้จริงๆด้วย
เขามาก่อนเรายังจัดไม่เรียบร้อยเลย
ใช่แต่ตอนนี้เราจะต้องรีบกลับบ้านอุปกรณ์ไม่พอ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทุกคนกลับบ้านก่อน
ใช่รีบกลับมาที่บ้านเร็วเข้า
มาแล้ว
มาทางประตูทางเข้า
ทำไมต้องวิ่งเข้าประตูด้วยเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้คุณหมาป่าเขาจะเข้ามาเป็นเพื่อนเราแน่นอนรับรองได้เลย
แน่ใจเหรอพี่ฝน
ใช่พอเราเข้าประตูทางเข้าคุณหมาป่าตามเข้ามาเป็นเพื่อนเราเลย
แน่ใจเหรอ
<laughs> นี่ไงแน่ใจเขาไม่ทำอะไรเราเห็นหรือเปล่า
เขาไม่เข้ามาทำอะไรเราก็จริงอะนะ
พี่ฝนบอกแล้วงั้นทดลองดูก็แล้วกันนี่เข้ามาประตูทางเข้าปุ๊บ
ฉันว่าไม่ใช่ละ
เขาไม่มา
เขาไม่เข้ามา
ใช่เขาไม่เข้ามา พวกเราปลอดภัย
แล้วไงต่อ
เราก็ไปจัดบ้านต่อ
นี่พี่เอกเตรียมผ้าพันแผลไว้พี่ฝนแล้ว
พี่ฝนไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวก่อนโอ้โหโซฟาสีแดงสีชมพูสวยจังเลยนะ
ฉันซื้อโซฟาสีแดงกับโซฟาสีเหลืองมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเปิดเครื่อง teleport รอไว้ก่อนก็แล้วกัน
เปิดรอไว้เลยเหรอพี่ฝน
ใช่เปิดรอไว้เลยพอเช้าเราจะได้ teleport ไปพอดี
งั้นฉันวิ่งตามไปก็ได้
นี่ไงเรามาถึงแล้ว
มาถึงแล้วก็ลงมาดิ
ต้องเปิดกลับไปก่อน นี่ไงเรียบร้อยเรามาถึงในป่าแถวแถวบ้านที่เป็นบ้าน pumpkin แล้วล่ะ
แล้วพี่ฝนคิดว่าจะจัดยังไงต่อเนี่ย
เราอาจจะต้องวาง pumpkin ไว้ข้างบนบ้านของเราเยอะๆเลย
วางไว้ข้างบนเนี่ยเหรอ
ใช่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะวาง pumpkin ไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะนำไปจัดบ้าน
เดี๋ยวฉันช่วยขึ้นไปจัดบ้านข้างบนให้ละกันนะพี่ฝนนะ
ได้เลยได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้มีพัมกินอย่างเยอะน่าจะเพียงพอสำหรับจัดบ้านในวันฮาโลวีนแล้วล่ะนะ
วางแบบนี้ใช่เปล่า
ใช่เลยปุ๊กปิ๊กนายนี่เก่งชะมัดเลย
บอกแล้วว่าฉันเก่ง
เดี๋ยวก่อนพัมกินวางไว้ชั้นล่างบ้างก็ดีเหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนนะคุณนกกีวีเขาตามมาด้วยนี่นะ
ไหนคุณนกกีวี
เขาอยู่ในป่าเมื่อกี้นี้นะ
เขาเดินอยู่ในป่ากันเหรอ
ใช่เขาตามพวกเรามาแต่เดี๋ยวก่อน คุณแพ้เขาตามมา
ใช่แล้วเขาตามมาหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนพี่เอกเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรลื่น
ลื่นล้มเหรอ
เฉยๆ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องรีบกลับบ้านกันก่อนแล้วล่ะ
พรุ่งนี้เช้าค่อยมาจัดบ้านกันใหม่
แต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่ข้างบนบ้านคุณแพ้ก็จะมองไม่เห็นเราแฮะ
เขามองไม่เห็นหรือว่าเขาขึ้นไม่ได้
เขามองไม่เห็นพี่ฝนแล้วเขาก็ขึ้นมาด้านบนบ้านหลังนี้ไม่ได้ปลอดภัย
ถ้าปลอดภัยพี่ฝนจะอยู่อย่างนั้นจริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ฝนจะอยู่แถวๆนี้จัดบ้านไปก่อนก็แล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อน
นี่ไงตอนนี้เราจัดบ้านใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะนะ
เช้าแล้วพี่ฝน
เช้าแล้วเช้าแล้วตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายเป็นลมเหรอ
ไม่เป็นอะไร
นายไม่เป็นไรจริงๆนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบจัดบ้านกันดีกว่า
นั่นไงพี่เอกวิ่งมาแล้วอ่ะ
พี่เอกกำลังมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนกลับไปดูกองไฟมาว่าดับหรือยัง
กองไฟเป็นยังไงบ้าง
ยังใช้ได้อยู่ปกติพี่ฝน
กองไฟยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นรีบจัดบ้านกันเถอะ
นี่ไงตอนนี้ฉันก็จัดอยู่เนี่ยเอาพริกวางไว้ข้างล่าง
พริกวางไว้พัมกินวางไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้พวกเราสามารถจัดบ้านในทีมวันฮาโลวีนเรียบร้อยแล้วมีอาหารครบมากๆเลยมีทั้งพริกมีทั้งพัมกินแครอทข้าวโพดก็มา
ที่สำคัญนะเพื่อนๆในป่าแห่งนี้มาเที่ยวบ้านของพวกเราทุกวันเลย
จริงด้วยงั้นหมายความว่าทุกคนเขาจะต้องชอบบ้านวันฮาโลวีนของพวกเราแน่ๆเลย
และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุ
บ๊ายบาย
ย